สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนูงบประหยัดค่ะ แล้วก็เป็นเมนูที่ทำง่ายๆ แถมอร่อยอีกด้วย และวันนี้มาในเมนูที่มีชื่อว่าเปลือกแตงโมผัดไข่ค่ะ เห็นหน้าตาน่ารับประทานแบบนี้เพื่อนๆอาจจะคิดว่าไม่ใช่เปลือกแตงโมแต่จริงๆแล้วใช่ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือเปลือกแตงโมค่ะ ในส่วนของเนื้อแตงโมก็ฝานแล้วก็นำไปรับประทานเรียบร้อย ก็เปลือกแตงโมมาในปริมาณอยู่ที่ครึ่งลูกค่ะ ก็เป็นเมนูที่ งบน้อยแล้วก็ประหยัดด้วย วันนี้ก็มาดูวิธีการทำกันค่ะ เปลือกแตงโมเนี่ยก็จะมีเปลือกแข็งๆ แอดมินก็จะใช้มีดปอกเปลือกแตงโมออกแบบนี้ค่ะ แล้ววันนี้ใช้อยู่ในปริมาณที่ครึ่งลูกนะ แอดมินก็จะมีเมนูที่ทำจากเปลือกแตงโมอีก ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแอดมินจะทำเป็นเมนูอะไรมาฝากเพื่อนๆ เปลือกแตงโมก็ ตอนนี้ก็ปอกเปลือกออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของเนื้อแตงโมที่เป็นสีแดงที่ติดอยู่แอดมินจะฝานออก แล้วก็ยังเหลือติดอยู่เดี๋ยวก็จะเอาช้อนขูดเอาตรงสีแดงออกไปค่ะ จะได้เป็นเปลือกแตงโมที่มีสีเขียวๆอย่างเดียวค่ะ แต่ส่วนบางคนก็บอกว่าถ้ามีสีแดงติดก็ไม่เป็นไร แต่แอดมินอยากจะให้ผัดออกมาเป็นสีเขียว แล้วก็เป็นสีเขียวเป็นเปลือกแตงโมอย่างเดียวก็เลยใช้ช้อนขูดในส่วนของสีแดงออกไปค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปล้างน้ำค่ะ นำไปล้างน้ำให้สะอาดประมาณ2น้ำก็จะได้มาหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ แอดมินจะใช้มีดเป็นหยักๆแบบนี้ แล้วก็ใช้เป็นชิ้นๆแบบนี้ทำคล้ายๆกับยอดมะพร้าวอ่อนหรือว่าหน่อไม้นะ ทำแบบนี้ค่ะ เวลาผัดก็จะได้ดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น ในส่วนของคนที่ไม่มีมีดแบบนี้ก็สามารถที่จะหั่นเป็นยาวๆได้เลยค่ะ เสร็จแล้วทั้งหมดแตงโมครึ่งลูกก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ก็จะได้ประมาณ1จานได้ มาดูขั้นตอนและวัตถุดิบต่อไปค่ะ แอดมินใช้กระเทียมจีนอยู่ที่4กลีบค่ะ จากนั้นก็นำมาสับค่ะ และวันนี้เปลือกแตงโมผัดไข่ก็จะต้องใช้ไข่ค่ะ แอดมินใช้ไข่ไก่อยู่ที่2ฟอง ตอกใส่ถ้วยรอไว้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปมาเริ่มผัดค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปค่ะ ต่อไปก็ใส่กระเทียมลงไปเจียว ขั้นตอนนี้เราจะเจียวกระเทียมก่อน เจียวกระเทียมให้กระเทียมเหลืองแล้วก็ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่เปลือกแตงโมลงไป จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าเปลือกแตงโมจะสุกค่ะ เปลือกแตงโมแอดมินก็จะหั่นเป็นบางๆหน่อย เราจะต้องผัดให้สุกเลย ถ้าเกิดว่าผัดไม่สุกเนี่ยเขาจะแข็งนะคะ แต่ถ้าเกิดสุกแล้วก็จะมีความอ่อนนุ่มค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ แอดมินใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย เพื่อเปลือกแตงโมจะได้สุกได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ระดับไฟที่ใช้เป็นไฟอ่อนค่อนไปทางกลางก่อนค่ะ ใครจะผัดแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็เช็คความอ่อนนุ่มของเปลือกแตงโม หรือว่าจะใช้เป็นฝาหม้อมาปิดครอบไว้ก็ได้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่ไข่ไก่ลงไป จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ใช้ ตะหลิวค่ะ ตีไข่ให้แตก ยีไข่ให้แตกแล้วก็ผัดให้เข้ากันไปกับเปลือกแตงโมค่ะ แล้วมาปรุงรสชาติค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปแล้วนะเมื่อกี้ แล้วก็ต่อด้วยซอสหอย จากนั้นตามด้วยพริกไทยป่นค่ะ เพิ่มความหอม ผัดมาเรื่อยๆ แอดมินลืมอยู่อย่างหนึ่งค่ะ ใส่ลงไปเล็กน้อยก็คือน้ำตาลทรายค่ะ ใส่ลงไปเล็กน้อย จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ก็เสร็จสิ้นแล้ว ตอนนี้ก็ผัดของเราได้เสร็จสิ้นแล้ว เมนูประหยัดของเราในวันนี้เสร็จแล้วปิดแก๊สไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ ถ้าช่วงนี้ใครรับประทานแตงโมแล้วเหลือแต่เปลือก อย่าทิ้งเปลือกนะคะ เราสามารถที่จะนำไปทำเมนูต่างๆได้อีกมากมายค่ะ และนี่แหละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำเปลือกแตงโมผัดไข่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ